สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปครับ ก่อนที่จะไปรับชมในรายละเอียด ในเนื้อหาและสาระสำคัญของคลิปครับ ผมก็อยากจะฝากคำเตือนครับ ทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้น นะครับ และที่สำคัญครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะตัวเลขทั้งหมดนะครับเป็นเลขมงคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะทางช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการโฆษณาลิงก์และไม่มีสปอนเซอร์นอกจากโฆษณาที่เข้ามาจากทาง YouTube แล้วก็ supporter ทุกๆคนทุกท่านเท่านั้น นะครับมาสำหรับคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายของพี่น้องทางสปป.ลาวหรือที่เรียกว่า รัฐวิสาหกิจลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ 4 ก่อนที่จะไปวันที่ 4 มาดูวันที่ 1 ก่อนก็คือวันศุกร์เนาะผลนะครับผล มาเบิ้ลนะครับ มาเบิ้ล7 3 8 2 3 3นี่เลยครับ เราดูส่งเลขดับกันก่อนดับหลักละ2ตัวยกเว้นหลักร้อยดับ3ตัวนะครับดับหลักพัน8กับ9ออกเลข8นี่หลุดไป1ตัวก็คือตัวนี้นอกนั้นดับอยู่ทั้งหมด เนาะหลักร้อย3 4 5ออกเลข2ครับ หลัก10 8กับ9ครับออกเลข3หลักหน่วย0กับ1ออกเลข3นะครับตัวเด่น5ไม่มาครับ มาเลข2ครับ ตัวเดียวนี่คือตัวรองนะครับเด่นรองควบ3 4นะครับถ้าไม่มา2ตัวไม่ต้องดูตัวนี้ไม่เข้า ง่ายๆนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วแต่จะพิจารณาร่วมกันนะ มาดูกันครับของวันนี้วันที่4 ดับอยู่ฝั่งนี้นะครับ <coughs> งวดที่แล้วหลักพันหลุดเนาะมาต่อกัน 6 7 หลักร้อย หลักสิบ อันนี้คือดับนะครับ ดับนะ อย่าเข้าใจผิดนะทุกคน หลักหน่วย ทีนี้มาดูตัวเด่นครับ ตัวเด่น 9 กับ 1 เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่ง ขอให้มาติดกันนะ จะชัยโยเลย จะมาติดกันหรือเปล่า 9 1 0 มา 0ครับ มา ผมก็ไม่ได้ประกบไกลนะผมก็ประกบกันวนในนี้ จะมี 31ครับ 32เอา 30 21 10ติดนั้นไม่เป็นไร สลับเอาแล้วก็ 20ผมคิดว่านะ ไม่คิดดีกว่ามันมีโอกาสมา แต่มันแค่มันจะติดกันหรือเปล่า3 2 1 3 1 0แล้วก็ 2 1 0ผมพิจารณาตัวเด่นก่อนนะครับก่อนพิจารณาตัวดับมัน ถ้ามันตรงกับตัวดับก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ซีเรียสเพราะ ยังไงเราก็เล็งไปที่ตัวเด่นอยู่แล้วนะฮะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับบางคนก็ชอบดูแต่เลขดับเนาะบางคนก็ชอบดูแต่เลขเด่น นะครับ รู้สึกว่า <coughs> ทุกคนหามไม่มานานแล้วนะ มีแต่เบิ้ลนะเบิ้ลอย่างเดียว ไม่เป็นไร ไม่ทายดีกว่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับโชคดีมีชัยนะครับรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงคำเตือนก็ได้บอกข้างต้นแล้วเนาะนะครับขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจกันนะครับเดี๋ยวรับชมรับฟังคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ